ทำทำไปงั้นอะ
คนคนแขกชอบทำอะไร คนแขกเขามีอาชีพอะไร
ขายถั่วขายผ้า
เออขายผ้าอะไร
ขายผ้าเอาหน้ารอด
ใช่ ถ้าฝนตกหนักๆ เป็นยังไงพื้น
เปียก
เอ่อเยอะๆเลยอุทกภัย
น้ำท่วมป่า
น้ำท่วม เอ่อที่เขาปลูกปลูกมีผักมีมีหญ้าเยอะ
สวน ไร่
ชาวอะไรชาว
ชาวนา น้ำท่วมนา นาท่วมข้าว อะไรอะ
อะไร
ๆ ที่ผัดผัดไฟแดง
ผักบุ้ง
เออน้ำท่วม
ผักบุ้ง
น้ำท่วมตึ้งผักบุ้งถึงตึง
อ๋อ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
เวลาเราจะคายใส่สมัยก่อนอ่ะมันมีอะไรที่คนแก่เขาเวลากินอ่ากระโถนแล้วก็เวลาประชุมเขาเรียกว่าอะไรประชุมมันมีกษัตริย์แล้วมีขุนนางอยู่เขาเรียกอะไรสถานที่อ่ะ
กระโถน วัง
อ่าเขาประชุมในอะไร อันนี้อะไร
ท้องพะโลง
เออกระโถนท้องพระโรงถูกต้อง
อืม
ฉับฉับ
ตัดกรรไกรตูด
หมาหมามีอะไรข้างหลัง
หาง เอาหมาหางตัดวัด
เออ
ทำตัดวะคืออะไร
เอาฉับฉับก่อน
ตัด
ตัดอะไร
หางหมาปล่อยวัดตัด
ตัดไม่ใช่
เวลาเวลา
อะไรอะ
ไม่มีหมาเมื่อกี้ถูกแล้วตัด
ตัดปล่อยตัดหางปล่อยวัด
ผมตกปลาได้
เอออันนี้อะไร
ฟัน ปาก
อันเนี้ย
ตา กระพริบ ปาก
ปากเอื้อตาเอื้อ
ปาก ปาก ปิดกระพริบตาปาก
เวลา อลินโดนอลินโดนอีจิ๋วโดนดุดุอีกคำ
บ่นอีกคำหนึ่ง
ปากดุ ปากว่าตาขยิบ
เออ
ตี
มอมอ
เออ
วัว
เออ
เออ
เวลาชนกันเรียกอีกคำว่าอะไรชน
ปะทะ
แรงอะไร
แรง
อะไรอยู่บนหน้าบนหน้าอ่าตีวัวกะ
กะแทก ตีวัวกะ
อ่า
กะอะไรกะอะไร
มันมันมันเป็นมัน
กระโดดกะ
ไม่ใช่กระแทกกะอะไร
เป็นอุปกรณ์ทำนาอย่างหนึ่งทำสวนยาวๆเป็นซี่ๆ
คาด
เออเออคลาดตีวัวกะ
ตีวัวกะคาด
อีกคำหนึ่งตีวัวกะตึกคลาด
อะไรอะ ตีวัวกระทบคาด
กระติกะ เอออืม
กิน
อ่าอ่า
เวลาเรา
บ้านสมัยก่อนเขาเรียกอะไร
ขับถ่าย ขับถ่าย
เรือน
อ่า
ขับถ่ายเป็นโซลิด
กินบน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
กินบนเรือน ขี้บนหลังคา
เออ
มันยากนะ
อันนี้อะไร
มือ
มืออะไร
มือถือโทรศัพท์มือถือ
อ่ามือถือ อ่าเอาไว้ตำส้มตำ
อ่ะอ่ะอันนี้คืออะไร
มือถือครบปัด
ไม่ใช่ของเอาไว้ตำครบอะไรเอออ่าอันนี้
มือถือสาก ให้ ยื่นหมูยื่นแมว
เอออันนี้อะไร
แก้ว
อ่ายื่นแก้ว
ให้วานอน
เออ
ลิงเอ่อ
อาปาก
อ้าปาก
ไก่
อือฮึ
ให้อาปากเห็นลิ้นไก่
เออเวลาไม่สระผมนานๆมันจะมีตัวอะไรขึ้น
เวลาคัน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 
เหา
อืม
เออ
เหาเหาหาเหา บนหัวลิง
คล้ายๆไก่เท้าหาเซียนอะแต่ว่าจะเปลี่ยนจากเท้า
หา
มันเวลาเราเอาอะไรมา
เปลี่ยนจากเท้าเป็นอันนี้เปลี่ยนจากเท้าเป็นศีรษะ
หาเหา บนหัว
ไม่ใช่บน
ไม่ใช่บน
หาเหาในหัว
เวลาเราจะเราจะเอาเสื้อมาเราเรียกอะไร
สวม
อีกคำหนึ่ง
ใส่หาเหาใส่หัว
เออ เออคิตเตอร์เลียนอ่ะ
ปลา
ชานมเป็นอะไร
กระต่าย
อือฮึ
อ่า
ขาเดียวกระต่ายขาจัน
บนบนบนฟ้ามีเออ